ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ทุกคนมีเทวดาประจำตัว หมั่นบูชาเทวดาประจำวันเกิด ท่านจะช่วยให้ร่ำรวยได้ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ท่านผู้ฟังคะ หากว่าช่วงนี้รู้สึกว่าดวงตก ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด อยากแคล้วคลาดปลอดภัย ลองมาสวดมนต์ให้เทวดาประจำตัว เสริมดวงให้แคล้วคลาด ให้เทวดาช่วยคุ้มครองกันค่ะ นอกจากสีประจำวันจะมาจากสีดวงดาวต่างๆแล้ว ก็ยังมาจากสีกายของเทวดาประจำวันเกิดอีกด้วย ใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด เจอปัญหาจุกจิกเยอะแยะให้กวนใจ ลองมาทำบุญ นั่งสมาธิ สวดมนต์ อุทิศส่วนกุศล ให้เทวดาประจำวันเกิดกันดีกว่า จะช่วยเสริมดวงเสริมบารมีให้ตัวเอง พร้อมกับเสริมบารมีให้กับเทวดาประจำตัวไปพร้อมๆกันค่ะ ชีวิตจะได้กลับมาราบรื่น ไม่มีเรื่องติดขัด ก่อนอื่นมารับฟังกันก่อนว่า เทวดาประจำวันเกิด หรือเทพนพเคราะห์คือใคร เทวดาประจำวันเกิด หรือเทพนพเคราะห์คือใคร เทวดาประจำวันเกิดนั้นมีรากฐานความเชื่อมาจากฮินดูที่เรียกว่านวครหะ ซึ่งเทวดาประจำวันเกิด หรือเทพนพเคราะห์เป็นเทวดาที่คอยคุ้มครองดวงชะตาของคนเราให้มีความแคล้วคลาดปลอดภัย มีทั้งหมด 9 องค์ด้วยกันค่ะ คือเทพประจำวันเกิดทั้ง 7 พระราหูที่คุ้มครองคนเกิดวันพุธกลางคืน และพระเกศเทพบาปเคราะห์ที่คอยเข้าแทรกดวงชะตาของแต่ละคน ให้ผลทั้งดีและร้าย การบูชาเทวดาประจำวันเกิด มีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงให้แคล้วคลาด ปลอดภัย ชีวิตไม่ติดขัด ทำอะไรก็จะราบรื่น และช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกจากชีวิต นอกจากเป็นเทพแล้ว เทพนพเคราะห์ก็เคยมาเสวยชะตาในโลกมนุษย์ แต่ละองค์ก็จะมีกำลังที่แตกต่างกันไป เช่น ลงมาเสวยชะตาในโลกมนุษย์ 6 ปี เพื่อสั่งสมบารมี จะต้องสวดคาถา 6 จบ หรือบริจาคเงิน 6 บาท เพื่อให้ครบตามกำลังวันค่ะ ลำดับต่อไปเรามารู้จักกับเทวดาประจำวันเกิดของแต่ละวัน และบทสวดบูชาเทวดาประจำวันเกิดของแต่ละวัน เพื่อนำไปปฏิบัติเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว มาเริ่มกันที่เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ คือพระสุริยเทพบุตร พระอาทิตย์ถือเป็นเทพที่เป็นศูนย์กลางของเทพทั้งปวง มีหน้าที่ส่องสว่าง และให้ความอบอุ่นแก่โลกมนุษย์ ตามตำนานความเชื่อของชาวฮินดู พระอาทิตย์เกิดจากพระอิศวร ร่ายพระเวท ราชสีห์ 6 ตัว นำมาห่อผ้าแดง และพรมน้ำด้วยอมฤต และเสกออกมาเป็นเทวดา มีกายสีแดง ทรงไกรสรราชสีห์ ที่เป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์ศากยะของพระพุทธเจ้า ตามความเชื่อฮินดูจะเป็นเทพที่เทียมด้วยราชรถ เป็นสัญลักษณ์ของวันทั้ง 7 และมีลูกพระเสาร์ที่มีกำลังนพเคราะห์ 6 ส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอำนาจ บารมี และความก้าวหน้า เทวดาประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์ จะช่วยเสริมเรื่องความเจริญก้าวหน้า บทสวดมนต์สำหรับเทวดาประจำตัวของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ตั้งนะโม 3 จบแล้วว่า เทวราชา ระวิเทโว รัตตวันโน ปะทะมะราคะวัตถิโก สีหวาหะนัง กัตตวาจักกะวาลานุยันโต อิสานะทิสายะ ทิตะโกวะตัง นะมามิหัง หรือสวดคาถาแบบย่อว่า อวิสสุนุตสานุตติ ให้สวดภาวนา 6 จบค่ะ เทวดาประจำตัวของคนที่เกิดวันจันทร์ หรือพระจันทเทพบุตร พระจันทเทพบุตร เป็นเทพเจ้าที่มีรูปงาม ขี่ม้าเป็นพาหนะ กายสีเหลืองนวล เกิดจากพระอิศวรเอาเทพธิดา 15 นาง มาบดเป็นผง ห่อด้วยผ้าสีขาวนวล ประพรมด้วยน้ำอมฤต และเสกออกมาเป็นเทวดา มีกำลังนพพระเคราะห์15 ด้วยความที่เป็นเทพรูปงามอรชร ก็จะมาเกี่ยวข้องกับความอ่อนโยน มีเมตตา มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง ทำให้คนรอบข้างหลงรัก แต่ตามตำนานฮินดู พระจันทร์ไม่ถูกกับพระพฤหัสบดี เพราะพระจันทร์เคยลักพาตัวนางดาราไปเป็นชู้รัก นางดารามีลูกกับพระจันทร์ คือพระพุธ การกำเนิดของพระจันทร์ เกิดจากการกวนเกษียรสมุทรก่อนจะได้น้ำอมฤต เทวดาประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันจันทร์จะช่วยเสริมเรื่องเสน่ห์เมตตาโชคลาภและเงินทองค่ะ บทสวดสำหรับบูชาเทวดาประจำวันจันทร์ ว่านโมสามจบแล้วว่า เทวราชา จันทเทโว ปิตะทานะวันโน ปิตะทานะวัตถิโก อัสสะวาหะนัง กัตตวา จักกะวาลานุยันโต ปาจินะทิสายะ ทิตะโกวะตัง นะมามิหัง หรือจะสวดแบบย่อว่า อิระชา คะตะระสา ให้สวดภาวนา 15 จบค่ะ เทวดาประจำตัวของคนที่เกิดวันอังคาร หรือพระภูมิเทพบุตร เทวดาประจำวันอังคารจะมีรูปร่างกำยำ มีความเด็ดขาด ใจนักเลง แตกต่างกับเทวดาประจำวันจันทร์โดยสิ้นเชิง เป็นเทพประจำทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ลักษณะของพระภูมิเทพบุตร คือมีกายสีชมพู พระศิวะสร้างขึ้นด้วยการนำเอาหัวกระบือ8หัวมาบด ห่อด้วยผ้าสีชมพู พรมด้วยน้ำอมฤต กำลังนพพระเคราะห์8 เป็นเทพที่ค่อนข้างกล้าท้าชน กล้าตัดสินใจ เหมือนกับนักรบ ถ้าช่วงไหนต้องการความกล้า ความเด็ดขาด ให้สวดมนต์ขอพรกับพระภูมิเทพบุตรได้เลย ตามความเชื่อของฮินดู พระอังคารมีอยู่ด้วยกันหลายชื่อ และหลายตำนาน บางก็เชื่อว่าเป็นลูกของพระศิวะ และพระธรณีที่เกิดจากเหงื่อตกลงพื้น บางก็ว่าเกิดจากพระนารายณ์กับพระแม่ธรณี เทวดาประจำวันเกิดวันอังคารช่วยเสริมเรื่องปัดเป่าสิ่งไม่ดีและชัยชนะ บทสวดมนต์บูชาเทวดาประจำวันอังคาร ว่านะโมสามจบแล้วว่า เทวราชา ภุมมะเทโว ชัมพุวันโน ชัมพุวัตถิโก มหิสวาหะนัง กัตตวา จักกะวาลานุยันโต อาคะเนยทิ สายะ ทิตะโกวตัง นะมามิหัง หรือจะสวดแบบย่อ ว่า ติหังจะโตโรทินัง ให้ภาวนา8จบค่ะ เทวดาประจำวันเกิดวันพุธ พระวุฒเทพบุตร ใครที่เกิดวันพุธช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา59 นาที เทวดาประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพุธ คือพระวุฒเทพบุตร เกิดจากพระศิวะได้นำเศียรของช้าง 17 เชือก บดแล้วห่อด้วยผ้าสีเขียว พรมน้ำอมฤต เกิดเป็นพระพุธ หรือพระวุฒเทพบุตร ที่มีกายสีเขียว ทรงช้างเป็นพาหนะ มีกำลังนพเคราะห์ 17 เป็นเทพที่เด่นเกี่ยวกับด้านการสื่อสาร มีปฏิญาณไหวพริบดี คนที่เกิดวันพุธจึงเหมาะกับงานที่เกี่ยวกับด้านการสื่อสาร พระพุธเป็นลูกของพระจันทร์ เป็นศัตรูกับพระราหู ส่วนตำนานพระพุธตามความเชื่อของฮินดู คือพระพุธเป็นลูกของพระจันทร์กับนางดารา เทวดาประจำวันเกิดวันพุธจะช่วยเสริมเรื่องการเจรจาการสื่อสาร และความสุขุม บทสวดมนต์บูชาเทวดาประจำวันเกิดวันพุธ ว่านโมสามจบแล้วว่า เทวราชา วุฒเทโว หริตะวันโน หริตะวัตถิโก หัตถวาหะนัง กัตตวา จักกะวาลานุยันโต ทักขิณทิสายะ ทิตะโกวะตัง นะมามิหัง หรือสวดคาถาแบบย่อว่า ปิสัมระโลปุสัตพุทธ ให้ภาวนา 17 จบค่ะ เทวดาประจำวันเกิดวันพฤหัสบดี พระคุรุเทพบุตร ที่ยึดเอาวันพฤหัสเป็นวันครู เนื่องจากเทวดาประจำวันเกิดวันพฤหัสบดีเป็นฤาษี และถือเป็นครูของเทพทั้งปวง เกิดจากการที่พระศิวะนำฤาษี 19 ตนมาป่นห่อด้วยผ้าสีเหลือง จากนั้นก็ร่ายคาถา เกิดเป็นพระคุรุเทพบุตรขึ้นมา มีกำลังนพเคราะห์ 19 คนที่เกิดวันพฤหัสจึงค่อนข้างฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณ พระครุเทพบุตรเป็นมิตรกับพระอาทิตย์ แต่ไม่ถูกกับพระจันทร์ ตามความเชื่อฮินดู พระคุรุจะเป็นครูที่คอยสอนวิชาต่างๆ และเป็นคนคอยทำพิธีบูชาไฟให้เทพ ทรงช้างเป็นพาหนะ แต่ในคติไทยจะทรงพาหนะเป็นกวางที่เป็นสัตว์รักสงบเหมือนกับคนที่เกิดวันนี้นั่นเองค่ะ เทวดาประจำวันเกิดวันพฤหัสบดีจะช่วยเสริมเรื่องสติปัญญาและความรู้ บทสวดมนต์บูชาเทวดาประจำวันเกิดวันพฤหัสบดี ให้ว่านโมสามจบแล้วว่า เทวราชาคุรุเทโว ปิตะวันโน ปิตะวัตถิโก กุรุงคะวาหะนังกัตตวา จักกะวาลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตะโกวตังนะมามิหัง หรือสวดแบบย่อว่า พระสัมสัมวิสะเทภะ ให้ภาวนา 19 จบค่ะ เทวดาประจำวันเกิดวันศุกร์ หรือพระสุกเทพบุตร พระศุกร์หรือพระสุกเทพบุตรมีจุดเด่นที่กลายเป็นสีฟ้า เกิดจากที่พระศิวะนำโค 21 ตัวป่นละเอียดให้เป็นผง แล้วพรมด้วยน้ำอมฤต จากนั้นก็ร่ายคาถาเกิดเป็นเทวดาประจำวันเกิดวันศุกร์ที่ชื่อว่าพระสุกเทพบุตร เทพกายสีฟ้า ทรงวัวเป็นพาหนะ มีกำลังนพเคราะห์ 21 ถือเป็นครูของเหล่าอสูร มีความโดดเด่นด้านความสวยงาม ความรักความสุข และโดดเด่นในเรื่องของศิลปะ ตามความเชื่อของฮินดู พระศุกร์เป็นพี่น้องกับพระแม่ลักษมี มีความเครียดแค้นกับพระนารายณ์ เพราะพระนารายณ์เคยฆ่าแม่ของพระศุกร์ เป็นเทพที่คอยควบคุมเหล่าอสูร ไม่ให้สร้างความวุ่นวายเดือดร้อน เทวดาประจำวันเกิดวันศุกร์นั้น จะช่วยเสริมเรื่องของความรัก ความสุข และความมั่งคั่งค่ะ บทสวดมนต์บูชาเทวดาประจำวันเกิดวันศุกร์ ว่านโมสามจบแล้วว่า เทวราชา สุกเทโว นีละวันโน นีละวัตถิโก อุสวาหนังกัตตวา จักกะวาลานุยันโต อุตรทิสายะ ทิตะโกวตังนะมามิหัง หรือสวดแบบย่อว่า วาโทโนอะ มะมะวา ให้ภาวนา 21 จบค่ะ เทวดาประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันเสาร์หรือพระสุรเทพบุตร เทวดาประจำวันเกิดวันเสาร์เป็นเทวดาที่มีกายสีดำ เกิดจากพระศิวะนำเสือ10ตัวมาบดแล้วห่อด้วยผ้าสีดำ ปลุกเสกด้วยการร่ายคาถา และกลายเป็นพระเสาร์ที่เป็นเทพแห่งความอดทนอดกลั้น มีเดชและอำนาจ ขี่เสือเป็นพาหนะ มีกำลังนพเคราะห์10ตามความเชื่อของศาสนาฮินดู พระเสาร์เป็นลูกของพระสุริยเทพกับนางฉายา ตามตำนานเล่าว่า เพราะพระเสาร์มีสายตาพิฆาต เมื่อมองไปที่เศียรของพระพิฆเนศทำให้เศียรของพระพิฆเนศหลุดออกมา จนต้องนำเศียรช้างมาใส่ ตามคติของฮินดู พระเสาร์จะขี่อีกาแทนเสือ เพราะเชื่อว่าอีกาคือสัตว์นำโชคร้าย เทวดาประจำวันเกิดวันเสาร์จะช่วยเสริมเรื่องความแข็งแกร่ง ป้องกันศัตรู บทสวดมนต์บูชาเทวดาประจำวันเกิดวันเสาร์ ว่านโม3จบแล้วว่า เทวราชา สุระเทโว กาละวันโน กาละวัติโก พยัคขวาหนัง กัตตวา จักกะวาลานุยันโต ระหะติทิสายะ ทิตะโกวตัง นะมามิหัง หรือจะสวดแบบย่อว่า โสมานะกริถาโถ ให้ภาวนา10จบค่ะ เทวดาประจำวันเกิดวันพุธกลางคืน ราหูเทพบุตรหรือพระราหู คนที่เกิดวันพุธกลางคืนจะมีเทวดาประจำวันเกิดคือพระราหู เกิดจากพระอิศวรนำหัวกะโหลกของผีขโมดไพร 12 หัว บดละเอียด ห่อด้วยผ้าสีดำ พรมน้ำอมฤต กลายเป็นพระราหู มีกำลังนพเคราะห์ 12 เป็นเทพแห่งบาปเคราะห์ อบายมุข ลุ่มหลง แต่อีกตำนานเล่าว่าพระราหูเกิดจากที่กวนเกษียรสมุทรเพื่อให้ได้น้ำอมฤต มีฝ่ายเทวดากับยักษ์ แต่พระราหูที่เป็นยักษ์แอบแปลงเป็นเทวดาไปกินน้ำอมฤต พระจันทร์และพระอาทิตย์เลยฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์เลยใช้จักรตัดท่อนล่างของพระราหู พระราหูก็เลยจับพระจันทร์และพระอาทิตย์กิน เกิดเป็นสุริยคราสและจันทรคราส พระราหูจะช่วยเสริมดวงชะตาให้แคล้วคลาด บทสวดมนต์บูชาเทวดา ประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพุธ ว่านะโมสามจบแล้วว่า เทวราชา อสุรินทราหู กาลวันโน สุวรรณาภระนิโก สุปันนะวาหนัง กัตตวา จักกะวาลานุยันโต วายะวะทิสายะ ทิตะโกวะตัง นะมามิหัง หรือสวดแบบย่อว่า คะพุทธ ปันทูธรรมวะคะ ให้ภาวนา 12 จบค่ะ เทวดาประจำวันเกิด คนที่จำวันเกิดไม่ได้ หรือที่เราเรียกว่าพระเกศ พระเกศเกิดจากพระอิศวรนำนาค9ตัว มาบดและห่อด้วยผ้าสีทอง เกิดเป็นพระเกศ ทรงนาคเป็นพาหนะ กำลังนพพระเคราะห์9พระเกศถือว่าเป็นพระที่จะช่วยเสริมกำลังของคนทั้ง7วัน เป็นเทพบาปเคราะห์ที่แปลได้ทั้งทางดีและร้าย ตามคติความเชื่อของฮินดู พระเกศเป็นท่อนล่างของพระราหู พระเกศเป็นจุดตัดที่เอาไว้คำนวณในทางโหราศาสตร์ แทนความเปลี่ยนแปลงทั้งดีและร้าย คนที่มีพระเกศอยู่ในดาวราศีเกิด มักจะไม่ถึงฆาตด้วยการตายแบบผิดธรรมชาติ พระเกศช่วยเสริมดวงชะตาบาปเคราะห์ บทสวดมนต์บูชาพระเกศ ให้ว่านะโมสามจบแล้วว่า อิติปิโสภควา พระเกศจะมัสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพทุกขัง สัพพพยัง สัพพโรคัง วิวัชเย สัพพลาภัง ภวันตุเม หรือจะสวดแบบย่อว่า อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ให้ภาวนา9จบค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เวลาทำบุญหรือกรวดน้ำ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่าง ก็คือการอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวของเรา เพื่อช่วยสั่งสมบารมี ทำให้มีพลังบุญมากพอที่จะช่วยเหลือเราได้ และสามารถคุ้มครองเราให้ปลอดภัย อย่าลืมทำจิตให้นิ่งและเป็นกุศล ทำความดี อุทิศให้เทวดาประจำตัวบ่อยๆ เวลาที่เราเกิดเหตุร้าย เทวดาประจำตัวก็จะช่วยคุ้มครองเราให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ